โอเคค่ะ ก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่นะคะละมุนนะคะได้มาแบ่งปันนะคะวัย 45 ปีนะคะจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะจะเจอปัญหาสุขภาพอะไรบ้างนะคะของวัย 45 บวกขึ้นไปนะคะซึ่งละมุนก็นะคะเตรียมความพร้อมมาอย่างดีเลยนะคะวันนี้นะคะ ค่ะหน้าถัดไปค่ะมารู้จักละมุนหน่อยนะคะ ค่ะ ชื่อละมุนปาทานะคะอาชีพก็คือเป็นพนักงานบริษัทนะคะเป็นมานานกว่า 30 ปีแล้วนะคะในตำแหน่ง Senior Production นะคะ Supervisor นะคะแล้วก็ ละมุนนะคะรู้จักเจลพัดได้นะคะเพราะว่าเคยมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะคือไขมันความดันนะคะแล้วก็ฝ้าเลือดนะคะเหนื่อยง่ายแล้วก็นอนไม่หลับนะคะเครียดนะคะแล้วก็ผมร่วงนะคะ แต่ที่ละมุนน่าตกใจมากที่สุดก็คือนะคะพบคนใกล้ตัวเสียชีวิตก็คือพี่สาวละมุน นั่นเองนะคะก็คือเสียชีวิตนะคะด้วยโรคเบาหวานนะคะแล้วก็ เพื่อนสนิทนะคะก็เสียชีวิตด้วยเช่นกันนะคะก็คือมีปัญหานะคะในเรื่องของเส้นเลือดนะคะในสมองแตกนะคะโดยที่ไม่มีการเตือนหรือว่ามาก่อนเลยนะคะซึ่งทำให้ละมุนเนี่ยตกใจมากนะคะแล้วก็จนตัวละมุนเองเนี่ย มีปัญหาเนี่ยก็คือเราจะต้องเดินขึ้นออฟฟิศเนี่ยประมาณ3ชั้นใช่ไหมคะแล้วก็เจอปัญหาว่ายังไม่ถึงชั้นที่2เลยคือเราเหนื่อยมากแล้วก็เหมือนมีอะไรเนี่ยมาวิ่งชนหัวใจเราก็คือเจ็บมากแล้วก็ทำให้เรารู้สึกกลัวสุดชีวิตเพราะว่า ในเพื่อนหรือว่าในคนสนิทใกล้ตัวเนี่ยคือจากไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวนะคะละมุนก็เลยนะคะรีบไปปรึกษานะคะน้องป้อมนะคะปริชาติล่องลมนะคะว่า ตัวพี่เนี่ยจะกินตัวไหนได้บ้างนะคะซึ่งน้องป้อมก็แนะนำนะคะตัวเจลฮาร์ดนะคะสีเหลืองนะคะแล้วก็นะคะตัวอื่นๆนะคะทานเจลมามากกว่า15ปีแล้วนะคะทำให้นะคะสุขภาพของเราเนี่ยดีขึ้นนะคะ ค่ะหน้าถัดไปค่ะ ทีนี้นะคะเรามารู้จักกันนะคะว่าอายุนะคะแต่ละช่วงวัยเนี่ยเราเสี่ยงโรคอะไรบ้างนะคะมาดูกันนะคะซึ่งละมุนเนี่ยก็รวบรวมมานะคะประมาณ6เจนด้วยกันนะคะก็คือนะคะ รุ่นที่1นะคะก็คือรุ่น Builder นะคะอายุตั้งแต่73บวกขึ้นไปก็คือเข้าสู่วัยชรานะคะแล้วก็รุ่นที่2ก็คือรุ่น Baby Boomer นะคะก็คืออายุ55ถึง72ปีนะคะแล้วก็รุ่นที่3ก็คือรุ่น Gen X นะคะก็คืออายุประมาณ38นะคะถึง54ปีนะคะแล้วก็รุ่นที่4นะคะก็คือ Gen Y นะคะจะอายุอยู่ที่ประมาณ24ถึง40ถึง37ปีนะคะแล้วก็ Gen Z เนี่ยก็คือหรือ Gen Z เนี่ยก็จะอยู่ที่อายุนะคะ10ถึง23ปีนะคะส่วน เจนสุดท้ายนะคะก็คือเป็นเจนอัลฟานะคะคืออายุ 9 ปีหรือว่าต่ำกว่านี้นะคะซึ่งอายุเท่าไหร่ที่เราเจอปัญหาโรคต่างๆเนี่ยก็คือละมุนเนี่ยอยู่ในวัยนะคะ เบบี้บูมเมอร์นะคะก็คืออยู่ที่วัย 55 ถึง 72 นะคะซึ่งก็จะเริ่มมีโรคประจำตัวมาแล้วนะคะในกลุ่มทำงานหรือว่ากลุ่มเพื่อนที่รู้จักกันค่ะหน้าถัดไปค่ะ ทีนี้นะคะโรคที่เราพบบ่อยนะคะในวัยที่ 45 บวกขึ้นไปเนี่ย เราก็คือจะมีนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือโรคเบาหวานนะคะ2ก็คือโรคไตนะคะ3ก็คือโรคหัวใจนะคะ4ก็คือโรคทางสายตานะคะ5ก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมหรือว่าโรคข้อเสื่อมนะคะ6ก็คือวัยทองนะคะซึ่งนะคะเรารู้ทันโรคพวกนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันได้นะคะ ใน6โรคนี้นะคะมีใครที่เป็นโรคของตัวเองแล้วเนี่ยขอให้กด1มาหน่อยค่ะแล้วก็ใครที่ยังไม่มีโรคเป็นของตัวเองเนี่ยขอให้กด0มาหน่อยค่ะ มีไหมเอ่ยนะคะก็คือตอนนี้ก็คือวัยของละมุนเนี่ยตอนนี้ก็คืออายุอยู่ที่57ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ มีปัญหาเรื่องของนะคะวัยทองเข้ามาซึ่งละมุนเนี่ยก็จะเน้นในวัยนี้นะคะเพราะว่าหลายๆคนประสบปัญหาอยู่นะคะเราก็จะมาเจาะลึกนะคะ กับสุภาพสตรีมากกว่านะคะเพราะว่ามีร่างกายที่ซับซ้อนมากกว่านะคะก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับ คนที่ทานเจลของเราเนี่ยไม่มีโรคประจำตัวเลยนะคะยินดีด้วยนะคะ ค่ะทีนี้นะคะเรามาดูว่า หน้าถัดไปค่ะ วัยทองเนี่ยคืออะไรนะคะ เรามาเช็คอาการกันหน่อยนะคะว่าเราเข้าข่ายหรือยังนะคะก็คืออันดับแรกเลยนะคือร้อนในตัวนะคะวูบวาบนะคะแล้วก็2ก็คือนะคะมีผิวแห้งนะคะ3ก็คือหนาวสั่นนะคะแล้วก็5ก็คือ4นะคะก็คือมีอาการซึมเศร้ามากนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะแล้วก็อารมณ์ไม่คงที่นะคะ5ก็คือมีภาวะช่องคลอดแห้งนะคะหลงลืมง่ายนะคะกระดูกบางลงนะคะแล้วก็ทำให้ เหงื่อออกมากนะคะสำหรับคนที่เข้าสู่วัยทองนะคะใครมีอาการเหล่านี้บ้างคะตอนนี้นะคะคนที่อายุ50ขึ้นไปนะคะตอนนี้ใครมีบ้างนะคะก็คือกด555มาให้ละมุนหน่อยค่ะถ้าไม่มีก็คือกด0ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะ แม่ป้อมนะคะแม่ป้อมก็คือจะบ่นนะคะร้อนในตัวนะคะวูบวาบนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบหงุดหงิดง่ายนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนใช่ไหมคะแล้วก็ร้อนในตัวด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในอาการของวัยทองค่ะ ค่ะเราก็จะมาดูกันนะคะว่าอาการวัยทองเนี่ยเป็นได้ทั้งชายและหญิงนะคะซึ่งมีอะไรบ้างนะคะก็คือผู้ชายเนี่ยจะเริ่มนะคะในช่วงวัยนะคะ50ถึง55ปีนะคะ อารมณ์จะแปรปรวนนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะอ้วนลงพุงนะคะสมาธิสั้นนะคะเบื่อง่ายนะคะแล้วก็นอนไม่หลับนะคะอ่อนเพลียนะคะสมรรถภาพทางเพศเนี่ยลดลงนะคะแล้วก็มีอาการซึมเศร้านะคะส่วนผู้หญิงก็เช่นกันค่ะที่ละมุนพูดมาก็คืออายุช่วง 40 อัพขึ้นไปถึง 59 ปีเนี่ยประจำเดือนก็คือมาไม่สม่ำเสมอบ้างนะคะมีภาวะช่องคลอดแห้งนะคะเจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะเหนื่อยง่ายนะคะอ่อนเพลียนะคะร้อนวูบวาบนะคะอารมณ์แปรปรวนแล้วก็ผิวแห้งนะคะใครที่อยู่ในช่วงนะคะวัยทองเนี่ยก็คืออาจจะเจอหนึ่งในอาการที่ละมุนได้กล่าวมานะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่าวิธีนะคะดูแลสุขภาพวัยทองเนี่ยเราอาจจะต้องดูแลตัวเองยังไงนะคะก็คือหนึ่งเลยนะคะก็คือ ถ้าเราร้อนในตัวนะคะให้อยู่ในอากาศที่เย็นๆนะคะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าไม่รัดแน่นนะคะแล้วก็ ใส่เสื้อผ้าบางๆหรือว่าผ้าที่แบบใส่แล้วมันไม่ร้อนมากนะคะแล้วก็ดื่มน้ำเนี่ย วันละ2 ลิตรต่อวันนะคะเพื่อที่จะลดในเรื่องของความร้อนในตัวของเราแล้วก็ร้อนวูบวาบในของผู้หญิงนะคะ2ก็คือนะคะหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่นะคะและสารเสพติดนะคะสิ่งเสพติดของมึนเมานะคะเพราะว่าจะทำให้นะคะอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะคะ3ก็คือนะคะหลีกเลี่ยงนะคะอาหารรสจัดนะคะกาแฟน้ำอัดลมหรือว่าพวกส้มตำนะคะซึ่งโดยเน้นแล้วเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของนะคะ กระดูกเปราะบางตามมานะคะแคลเซียมนะคะพวกแคลเซียมเนี่ยจะลดลงนะคะซึ่ง จะมีอยู่มากนะคะในอาหารนะคะประเภทนะคะถั่วนะคะงาผักใบเขียวนะคะผักโขมนะคะคะน้าผักกาดขาวนะคะ ไข่แล้วก็ส้มนะคะถั่วนะคะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะและนมนะคะตัวนี้ก็คือช่วยได้นะคะ4ก็คือนะคะออกกำลังกายเป็นประจำนะคะอย่างน้อยเนี่ยสัปดาห์ละ3ครั้งนะคะครั้งละ30นาทีนะคะซึ่งตอนเย็นๆเนี่ยสักประมาณ 5-6 โมงนะ6โมงประมาณ6โมงค่ะแดดมันก็จะอ่อนๆนะคะช่วยทำให้เราได้รับแสงแดดแล้วก็นะคะเสริมในเรื่องของแคลเซียมขึ้นมาได้นะคะ5นะคะก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะนอนในห้องที่มืดนะคะเงียบนะคะแล้วก็เย็นนะคะแล้วก็ปิดโทรศัพท์และทีวีนะคะถ้าในกรณีที่มีคู่สมรสนะคะมีการนอนกรนนะคะสามีเนี่ยนอนกรนเนี่ยควรแยกห้องนอนนะคะเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยนอนไม่หลับได้นะคะ6ก็คือนะคะช่องคลอดแห้งนะคะคันในช่องคลอดนะคะ ส่งผลให้คู่สมรสนะคะมีปัญหากันควรจะมีการพูดคุยกันนะคะอย่างเปิดเผยนะคะเกี่ยวกับความต้องการและปัญหาด้านเพศสัมพันธ์ในกรณีที่มีคู่สมรสนะคะ7ก็คือนะคะเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีทุกครั้งนะคะ เพื่อเรียนรู้เท่าทันแล้วก็ปรับวัยทองของเราด้วยนะคะ8ก็คือในกรณีที่นะคะรู้สึกว่าช่วงวัยทองเนี่ยเป็นวัยที่รบกวนชีวิตประจำวันของเรามากเนี่ยควรรีบไปปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อพูดคุยปรึกษาแล้วก็ แก้ไขปัญหาที่เราเป็นอยู่นะคะโดยการนะคะหมออาจจะให้ฮอร์โมนยามาหรือวิธีการอื่นที่เหมาะสมหรือว่าเป็นเจลที่เป็นหล่อลื่นสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของช่องคลอดแห้งนะคะ9ก็คือนะคะ ความเครียดเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะว่ามันจะมาตามมาหลายๆอย่างนะคะวิธีลดความเครียดของเราเนี่ยก็ มีหลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะการ ฟังเพลงนะคะหรือดูเรื่องตลกนะคะซึ่งอย่างละมุนนะคะก็ถ้าเราเครียดนะคะเราก็จะ ดูนะคะน้องแบมแบมนะคะศิลปินไทยนะคะที่ไปโตในเกาหลีนะคะ K-pop ของเราเนี่ยก็คือตอนนี้โด่งดังไปทั่วโลกนะคะอันนี้ก็คือวิธีคลายเครียดของละมุนนะคะก็คืออันนี้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะเพราะว่าความเครียดนี่สำคัญเลยนะคะทำให้เราเข้าสู่ วัยฮอร์โมนเปลี่ยนได้นะคะหรือเข้าสู่วัยทองได้เร็วได้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะเพราะว่าถ้าเราเครียดนะคะเราต้องดูอะไรที่มันผ่อนคลายแล้วมีความสุขมันก็จะทำให้อารมณ์เราเนี่ยดีขึ้นนะคะหน้าถัดไปค่ะ ค่ะอาหารสำหรับคนวัยทองนะคะก็คือหนึ่งเลยก็คือพวกผลไม้สดต่างๆนะคะเป็นอาหารที่มีนะคะ สารนะคะไบโอฟลาโวนอยด์นะคะช่วยปรับสมดุลนะคะให้ร่างกายของเราเนี่ยลดอาการร้อนวูบวาบนะคะในผู้หญิงนะคะเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและก็ควบคุมระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนได้ด้วยนะคะเพราะว่าผู้หญิงในวัยหมดประจำเดือนเนี่ยจะระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยจะลดลงนะคะ2ก็คือถั่วเหลืองนะคะมีโอโซฟลาโวนอยด์นะคะโอโซฟลาโวนนะคะสามารถเพิ่มความหนาแน่นนะคะของกระดูกและลดการร้อนวูบวาบนะคะที่เกิดจากนะคะภาวะที่หมดประจำเดือนนะคะของผู้หญิงเราแล้วก็ทำให้เกิดเข้าสู่วัยทองได้ง่ายขึ้นนะคะ3ก็คือนะคะในเรื่องเห็ดหูหนูขาวนะคะที่อุดมไปด้วยนะคะวิตามินนะคะหลากหลายชนิดนะคะมีสารคอลลาเจนนะคะกรดอะมิโนนะคะแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ4ก็คือนะคะข้าวกล้องนะคะมีคาร์โบไฮเดรตนะคะกระตุ้นสารนะคะเซโรโทนินนะคะของคาร์โบไฮเดรตนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารนะคะเซโรโทนินเนี่ยได้มากขึ้นนะคะทำให้อารมณ์ดีนะคะไม่หงุดหงิดง่ายนะคะอารมณ์ไม่แปรปรวนแล้วก็สามารถช่วยลดความเครียดได้นะคะ5ก็คือนะคะเม็ดบัวนะคะมีวิตามินซีสูงนะคะมีฟอสฟอรัสนะคะเหล็กคาร์โบไฮเดรตนะคะสรรพคุณก็คือ เด่นนะคะช่วยในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะคะบำรุงเลือดนะคะสำหรับสตรีที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะทำให้เลือดเนี่ยไม่ไหลเวียนดีนะคะ6ก็คือนมนะคะนมก็คือจะมีโปรตีนสูงนะคะสูงนะคะช่วยนะคะเสริมสร้างนะคะมวลกระดูกนะคะสามารถป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะทำให้กระดูกแข็งแรงนะคะ7ก็คือนะคะดาร์กช็อกโกแลตนะคะ ลดสารที่มีสารฟลาโวนอยด์นะคะรวมทั้งนะคะธาตุเหล็กแคลเซียมสังกะสีและก็ ทองแดงนะคะในการไหลเวียนนะคะของเลือดดีขึ้นนะคะช่วยลดความเครียดนะคะ8ก็คือเก๋ากี้นะคะช่วยให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญไขมันนะคะ ทำให้ไม่อ้วนง่ายนะคะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างฮอร์โมนเพศหญิงนะคะช่วยบำรุงเลือดนะคะปรับระบบประจำเดือนนะคะแล้วก็ ช่วยให้นะคะลดอาการช่องคลอดแห้งด้วยนะคะแล้วก็นะคะ9นะคะก็คือสารอาหารเจลพัดนะคะเอ็กโซมินนะคะที่มีสารอาหารครบดูแลนะคะในเรื่องของคนที่นะคะเข้าปัญหาวัยทองนะคะซึ่งถ้าเราไม่มีเวลาพอนะคะใน 1-8 ข้อนะคะที่ละมุนนะคะได้กล่าวมาแล้วเนี่ยก็คือมีสารอาหารที่ย่อยมาแล้วนะคะเอ็กโซมินนะคะช่วยในเรื่องของปรับในเรื่องของวัยทองนะคะหน้าถัดไปค่ะ ค่ะ เราก็มาดูกันนะคะว่า ในวัยที่55 up ขึ้นเนี่ยหรือว่า45ถึง50 up ขึ้นไปเนี่ย คุณหมอก็จะแนะนำว่าให้เราเนี่ยกินอาหารรสจัดน้อยลงนะคะกินน้ำตาลน้อยลงนะคะเพราะว่าถ้าเรากินน้ำตาลเยอะมากเกินไปเนี่ยมันทำให้แก่เร็วจริงหรือซึ่งมีผลวิจัยหลายๆด้านนะคะก็คือจริงค่ะก็คือในช่วงที่แบบว่าเราอายุมากขึ้นนะคะก็ลดหวานให้น้อยลงลด ในเรื่องของอาหารที่มันให้น้อยลงนะคะเพราะฉะนั้น อาหารที่ทำให้ผิวพรรณเราดีแล้วก็ปรับวัยทองของเราได้ดีขึ้นเนี่ยก็คือนะคะตัวสารอาหารนะคะเอ็กโซมินนะคะคู่หูของการดูแลผิวพรรณและปรับวัยทองค่ะซึ่งละมุนก็ใช้ได้ผลมาแล้วนะคะซึ่งก็มาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ค่ะทีนี้ ในหลายๆคนที่เริ่มเข้าสู่วัยทองนะคะก็คือในช่วงของอายุ 48-58 เนี่ยคือละมุนเนี่ยทำงานนะคะก็คืออยู่ในช่วงของ Baby Boomer ใช่ไหมคะคือในช่วงของคนที่มีอายุวัยกลางคนเนี่ยก็จะมีปัญหานะคะกับการนอนไม่หลับเป็นส่วนใหญ่ร้อนในตัวนะคะร้อนวูบวาบนะคะอารมณ์หงุดหงิดง่ายนะคะก็คือจะส่งผลให้นะคะโรคที่เคยเป็นเนี่ยจะหนักขึ้นนะคะ ง่วงในเวลากลางวันนะคะแล้วก็มีการอ่อนเพลียตลอดทั้งวันนะคะซึ่งวิธีแก้เนี่ยก็ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงกาแฟหลังเที่ยงวันนะคะแล้วก็เข้านอนและตื่นนอนเนี่ย ในเวลาเดิมเป็นประจำนะคะก็จะช่วยลดอาการของที่เรานอนไม่หลับได้และที่สำคัญนะคะเราก็คือนะคะถ้า เราก่อนนอนเนี่ยเราก็ทานตัว EXO ของเราไปด้วยนะคะเพราะว่า EXO เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการนอนให้หลับนอนหลับลึกนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยหลับสนิทด้วยค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่า EXO ของเราเนี่ยคือเป็น superfood นะคะก็คือ มาจากนะคะการนำสารสกัดจากผลไม้นะคะที่อุดมไปด้วยนะคะ สารอาหารที่ผลไม้ 17 ชนิดทั่วโลกนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมากกว่า 1,000 ชนิดนะคะซึ่งอยู่ในซองเดียวของเรานี่เลยนะคะมันจะช่วยนะคะในเรื่องของชะลอความชรานะคะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะฟื้นฟูจากภายในสู่ภายนอกนะคะช่วยปรับวัยทองนะคะปรับฮอร์โมนนะคะช่วยให้นอนหลับสนิทนะคะช่วยให้ผิวพรรณเนี่ยผ่องใสนะคะไม่แห้งกร้านนะคะเต่งตึงขึ้นนะคะลดอัตราเสี่ยงนะคะของการเกิดมะเร็งนะคะลดความเสี่ยงในการที่ต่อมลูกหมากโตในผู้ชายของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็อุดมด้วยนะคะวิตามินนะคะเกลือแร่นะคะกรดอะมิโนแล้วก็เบต้าแคโรทีนแล้วก็วิตามิน E และก็ C ค่ะขอเสียงปรบมือหรือว่ากด888ให้กับ EXO Superfood ของเราด้วยค่ะค่ะทีนี้หน้าถัดไปนะคะอันนี้ก็คือนะคะ ผลลัพธ์นะคะของ คนในเจลพัทนะคะที่ทานตัว EXO นะคะซึ่งมีปัญหาในเรื่องของนะคะสุขภาพมาก่อนนะคะอันนี้ก็คือขับคนสวยนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นนะคะน้องเอนะคะอาจารย์เอนะคะก่อนหน้านี้ก็คือมีปัญหาในเรื่องของสิวเยอะนะคะละมุนก็จะมีปัญหาร้อนในตัววูบวาบนะคะของโปบีก็จะมีปัญหาเรื่องการหลับไม่ลึกนะคะของน้องกวางก็จะมีปัญหาในเรื่องของประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะทานแล้วก็ต่อเนื่องมาเป็นเวลานานก็จะสวยแล้วก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งนะคะตามนี้เลยนะคะก็คือขับของคนทาน EXO มาเป็นเวลานานนะคะแล้วก็ช่วยปรับในเรื่องของฮอร์โมนเป็นอย่างดีเลยนะคะอันนี้ละมุนการันตีค่ะ ค่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวมินนะคะวิตามินและเกลือแร่นะคะ24ชนิดนะคะ ซึ่งเราย่อยมาใน1ซองนะคะมีครบเลยตามที่ละมุนได้แจ้งไปแล้วนะคะว่าอาหารที่ปรับในวัยทองเนี่ยมี8ข้อเนี่ยก็คือรวมอยู่ใน2ตัวตัวมินกับ EXO นี้เลยนะคะเพราะว่า ตัวมินเนี่ยจะเสริมสร้างนะคะในเรื่องของภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายนะคะเสริมสร้างการดูดซึมนะคะธาตุเหล็กและแคลเซียมนะคะแล้วก็เสริมสร้างระบบหลอดเลือดนะคะเสริมสร้างระบบประสาทนะคะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะช่วยบำรุงนะคะเม็ดเลือดแดงนะคะแล้วก็ช่วยดูแลนะคะน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะบำรุงสายตาผิวผมเล็บนะคะบำรุงฟันเหงือกกระดูกและไขข้อนะคะลดอาการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทานคู่กันนะคะจะเห็นผลได้ชัดเจนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปรับลดในเรื่องของร้อนในตัวนะคะหลับไม่สนิทนะคะแล้วก็ผิวพรรณเปล่งปลั่งเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยคือการันตีมาจากหลายๆคนที่ทานควบคู่กันนะคะจะเห็นผลชัดเจนเลยนะคะสำหรับคนที่ มาใหม่ๆหรือว่าคนที่อยู่ในเจลพลัสทานมานานๆนี่ก็คือผิวพรรณนี้การันตีได้เลยถ้าเราทาน2ตัวนี้ EXO กับมินนะคะปรับในเรื่องของฮอร์โมนได้ชัดเจนเลยค่ะอันนี้ก็คือนะคะผลลัพธ์นะคะของนะคะ ผู้ที่นะคะเคยมีปัญหาเรื่องวัยทองนะคะก็คือจะเป็นน้องขวัญนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือหลับไม่สนิทนะคะแล้วก็มีอาการผิวแห้งด้วยนะคะแล้วก็ทำให้มีปัญหาการใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็มินนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะหรือว่าคนที่เข้าสู่วัยทำงานหรือวัยกลางคนขึ้นไปเนี่ยทานจะดีมากนะคะเพราะว่าในหลายๆตำรานะคะไม่ว่าจะเป็นหมอนะคะเขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ยทานวิตามินเป็นพื้นฐานเพราะว่า วิตามินเนี่ยมันจะทดแทนนะคะผัก5สีนะคะที่เราไม่สามารถนะคะทานได้ทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดยอดเลยค่ะของ superfood นะคะของเรานะคะก็คือไม่ว่าจะเป็น EXO หรือว่ามินนะคะ วิตามินและแร่ธาตุ24 ชนิดใน1ซองค่ะทีนี้นะคะจากอดีตนะคะที่แก่ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะอ่อนเยาว์นะคะส่วนกระแสนะคะขอเสียง888ให้กับละมุนหน่อยค่ะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ของการทานเจลมายาวนาน15 ปีนะคะ ก็คือนะคะปี 2010 เนี่ยที่ละมุนมาเจอเจลพัดนะคะแล้วก็มีปัญหามากมายเลยแล้วก็ทำให้เราเนี่ย ทานเจลมาต่อเนื่องนะคะวันละ 1-2 ซองนะคะ ขอบอกได้เลยว่าการที่ลงทุนที่ดีที่สุดก็คือนะคะในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับสุขภาพของเรานะคะเพราะว่า เราจะวัดได้จาก เราไปในกลุ่มเพื่อนๆนะคะที่ทำงานนะคะบอกได้เลยว่าละมุนเนี่ย จะดูนะคะอ่อนเยาว์มากกว่าทุกคนแล้วก็ปัญหาในเรื่องของสุขภาพเนี่ยคือมีน้อยมากนะคะซึ่งละมุนเนี่ยใช้ชีวิตไม่เหมือนคนปกติเพราะว่าเราทำงานเป็นกะ2 อาทิตย์เปลี่ยนกะทีเข้าเช้าเข้าดึกอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้เราเนี่ย ดูแบบว่าไม่แก่เท่ากับคนอื่นๆในที่ทำงานอันนี้ขอคุยหน่อยค่ะขอเสียงแบบ888อีกครั้งให้กับละมุนด้วยค่ะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของฮอร์โมนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัยทองนะคะเชื่อว่าวัยทองเนี่ย มันเป็นปัญหาระดับของผู้หญิงเลยนะคะว่ามันมีปัญหาเรื่องความเครียดนะคะหลายๆด้านในเรื่องของร้อนวูบวาบนะคะและในเรื่องของผิวพรรณนะคะเพราะว่าด้วยวัยที่มากขึ้นถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยมันก็จะล่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะดีกว่าไหมนะคะที่เรานะคะเลือกทานสารอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็ปรับฮอร์โมนในเรื่องของวัยทองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ละมุนก็ฝากไว้นะคะสำหรับหลายๆท่านนะคะเข้าสู่วัยกลางคนหรือว่าวัย 45 อัพขึ้นไปแล้วมีปัญหาในเรื่องของวัยทองนะคะหรือว่า มีปัญหาในเรื่องอื่นๆเนี่ยคือเจลของเราเนี่ยคือสุดยอดแล้วนะคะ superfood เลยนะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นมีปัญหาด้านไหนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคอื่นๆนะคะเราก็จะมีแต่ละสีเนี่ย ดูแลในด้านนั้นๆไปนะคะละมุนเชื่อว่านะคะในอนาคตนะคะถ้าเรานะคะ ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะมันก็จะขายตัวเราเองได้เองนะคะแล้วก็หวังว่านะคะในครั้งหน้าเนี่ยละมุนก็จะมีโอกาสนะคะมาแชร์ประสบการณ์หรือว่าแชร์ความรู้นะคะแบ่งปันความรู้ในโลกด้านอื่นๆได้นะคะเพราะนั้น หน้าถัดไปค่ะ เมื่อมีเป้าหมายนะคะวิธีการก็จะตามมานะคะเรียนรู้ตามคนที่สำเร็จนะคะสู้ต่อไปค่ะเป้าหมายมีไว้พุ่งชนค่ะ เป้าหมายภายในปีนี้นะคะละมุนก็คือตั้งไว้ว่า ละมุนจะ ขึ้นตำแหน่งใน ตำแหน่ง Senior Director นะคะพบกันที่ความสำเร็จค่ะ My name is ละมุน I am Gel Plus ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.